สวัสดีค่ะวันนี้เข้าสูรินทร์นะคะฝนตกตลอดทางเลยค่ะ จากประโคนชัยมา เกือบถึงสูรินทร์แล้วฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ตกทั้งคืนเลยค่ะตกทั้งคืนค่ะ
คนเราก็เชื่อเลยบานตึกดักก็เชื่อ
ฝนตกทั่วเลยค่ะฝนตกทั่วฟ้าเลยค่ะ จังหวัดไหนๆน่าจะตกเช่นกันหมดเลยนะคะเนี่ย เดินทางเข้าสูรินทร์นะคะ ตกทั่วเลยค่ะตกทั่วเลยค่ะ บางเจ้าก็ได้หว่านข้าวแล้วเนาะบางเจ้าก็หว่านไม่ได้ ติดฝนอยู่ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศวันนี้เย็นสบายค่ะ เย็นสบายมากๆเลย สมัยมีรถไปไหนก็สะดวกนะคะ สมัยไม่มีรถนี่ บ้านไหนไม่มีรถก็ไม่ต้องออกจากบ้านเลย ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยค่ะ แวบแวบแวบรถนั้นจะเลี้ยว ติดไฟแดง ติดไฟแดง ปาล์มยังไม่ต้องเลี้ยวเข้าสวนป่านะ ไปตรงก่อน เข้าเมืองก่อน เดี๋ยวไปซื้อของก่อน
สวนป่าโนตรา
อยู่ข้างหน้านั่นแหละ อยู่ขวามือ แต่เราเตลิดเข้าเมืองก่อน ค่ะ เลี้ยวกลับมาก็เข้าพอดี แต่มันยังไม่ถึงเวลาหรอก เดี๋ยวขอลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ